พอกระเทียมมีกลิ่นหอมดีแล้วให้ใส่อกไก่ลงไปเลยค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้ก็มีเมนูง่ายๆมาฝากนะคะ จะเป็นกับข้าวหรือว่ากับแกล้มก็ได้ เมนูวันนี้ก็คืออกไก่ผัดพริกเกลือค่ะ รสชาติจะเผ็ดแซ่บแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมของอกไก่ผัดพริกเกลือค่ะ ก็จะมีน้ำมันพืช น้ำตาลทราย เกลือ น้ำมันหอย รากผักชี เนื้ออกไก่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆขนาดพอคำนะคะ หรือใครชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็สามารถปรับได้ตามชอบเลยพริกขี้หนูสวนเอาไปสับหยาบๆ กระเทียมสับ ต้นหอมซอย ส่วนผสมก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เราจะใส่กระเทียมเยอะนิดนึงนะคะ ตามด้วยรากผักชี รากผักชีเราก็สับเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ พอกระเทียมมีกลิ่นหอมดีแล้วให้ใส่อกไก่ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ เกลือ แล้วก็น้ำมันหอย เติมน้ำสะอาดลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้อกไก่สุกง่ายขึ้นค่ะ ผัดให้เนื้ออกไก่สุกก่อนนะคะ วิธีสังเกตว่าอกไก่สุกแล้วคือจะเปลี่ยนเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ หรือไม่เราก็ลองตัดดูได้ค่ะ ถ้าไม่มีเลือดตรงกลางก็คือได้แล้วนะคะ อันนี้คือได้แล้วค่ะ ทีนี้เราจะใส่พริกขี้หนูสวนลงไปค่ะ ความเผ็ดก็ตามชอบเลยนะคะ ขึ้นชื่อว่าผัดพริกเกลือนะคะ ก็ต้องรสจัดนิดนึง ผัดไปมาพอหอมๆเราก็ปิดไฟเลย ผัดไปมาพอเข้ากันค่ะ ชิมรสแล้วก็ปรุงให้ได้ตามชอบเลยนะคะ รสชาติจะออกเค็มๆเผ็ดๆนะคะ จากนั้นก็จะใส่ต้นหอมซอยลงไป คนแค่พอเข้ากันก็พอค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะ เตรียมจานแล้วก็ผักรองจานนะคะ ตักอกไก่ผัดพริกเกลือใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูอกไก่ผัดพริกเกลือ ก็เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เมนูอกไก่ผัดพริกเกลือค่ะ สีแบบว่าจะเผ็ดมากนะคะ มันจะเป็นพริกขี้หนูสวนค่ะ กลิ่นหอมฉุนของพริกขึ้นมาเลยอ่ะ มันต้องกินกับข้าวเนาะเมนูนี้ เดี๋ยวลองชิมเฉยๆก่อนนะ คือมันเผ็ดแซ่บมากเลยค่ะ พริกขี้หนูสวนมันจะเผ็ดอยู่แล้วนะคะ พอมาทำเมนูนี้ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยเลยค่ะ คือมันทั้งเผ็ดแล้วก็ทั้งอร่อย <laughs> กินกับข้าวอร่อยดี รสชาติจะออกเผ็ดๆเค็มๆนะคะ แล้วก็หวานนิดๆ มีกลิ่นหอมของพริกขี้หนูสวนค่ะ ใครที่ชอบเมนูเผ็ดร้อนแบบนี้ต้องลองทำเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ